สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเกลลี่จะพาทุกคนมาเล่นเกมหนีหัวขา
ผีหัวขาว
โอเคค่ะทุกคนรอบที่แล้วนะคะแม่เกดเล่นกับน้องธันวาไม่ผ่านด่านเลยใช่ไหมธันวา
ว ใช
วันนี้เราก็เลยชวนพี่เกลมาเล่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่เกลลี่เนี่ยจะสามารถเล่นไปได้กี่ด่านมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
่ ไปเลย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าเกมแล้วนะคะ มา นี่ค่ะเราเจอแล้วนี่
ไปเลยนะกดไปเลย
ไปเลย ธันวาไปหรือยังครับ
รออยู่
โอเคมาเริ่มกันเลยค่ะตอนนี้พี่เกลลี่ออกมาแล้ว
ไปเลยนี่ไงเราเจอธันวาแล้วนะคะทุกคน
เราเจอธันวาตอนนี้ไต่ขึ้นไป
ธันวาชื่อเกลลี่อ้าว อะไรอ่ะอ๋อเป็นกล้วย
อุ้ยอะไรอ่ะเราเหยียบกล้วย <laughs> บอกว่า
ใครมันมากิน
ยังไม่ทันไปไหนเลยพี่เกลไปซะแล้วธันวาอยู่ไหนครับ อ๋อธันวาไปทางนู้นแล้วนะคะทุกคนมา
ธันวาผ่านแล้วอ่ะ
ป่าธันวาเจ๋งมากอ่ะ
รออยู่ว้าย
โอ้ยโอ้โห หัวเยอะมากทุกคน
ทุกคนดูดิมันตามหัวเกลลี่มามันตามหัวมันตามหลังเกลลี่มา
<laughs> ตามหลังมา เราต้องให้ผ่านนะพี่เกล
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาใจช่วยนี่ธันวารอตรงนี้ ธันวานี่สีผมเหมือนพี่เกลหรือเปล่า
ชึบ มันเป็นหมวก
อ๋อเป็นผมสีแดงเอาเป็นหมวกสีแดงโอเคอุ้ย กระโดดหนีกระโดดหนี
เกือบโดนเกือบโดนแล้วต้องกระโดด
อันนี้นะคะเราจะต้องหนีเราห้ามชนเขานะคะต้องกระโดด
เพื่อนใส่เสื้ออะไรนี่
<laughs> ถ้าเราโดนปุ๊บนะตายเลย
ใช่ได้สมอลเล่ไปเลย
สโมเล่มันใส่ไม่ได้
นี่จุดชาร์จ
เราต้อง save ก่อนนะทุกคนเราจะได้แบบ
โอเคโอเค
ไม่ต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด ฮึบฮึบ
อุ้ย
ฮึบ
โอเค
กระโดด
รอดอยู่โอ้
เอ้
ยรอดอยู่แบบใจเต้นตึก
ยกระโดดไป
เอ้ยไอ้ปุ๊ก
ตึกตึกอ่ะ
หัวมันไล่พี่อยู่เอ้ยหัวมันไล่พี่อยู่มันไล่เพื่อนอยู่ว้ายเกือบตุย
ธันวาอยู่ไหนครับโอ้ธันวาไปทางนู้นแล้วโอเคมา
เพราะว่าจะผ่านแล้วโอ้ยเพราะว่าตุย
โอ้ธันวาตุย
ตัวเย่
เย่ตอนนี้พี่เกลลี่นะคะไต่บันไดไปเรื่อยๆนะทุกคน
คน นี่
โอ้
ตุย
มันหลบอยู่ข้างล่าง
ฮึบนี่ว้ายผ่านแล้
พี่เกลผ่านด่านที่หนึ่งแล้วนะคะธันวาถึงไหนแล้ว
ว
ตายอยู่
เราจะผ่านแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เกลขอนำไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอาจจะช่วยพี่เกลนะคะว่ากี่ด่านนะทุกคนรอบที่แล้วธันวาไม่ผ่านเนาะมาแต่ธันวาไปฝึกเล่นแล้วนะทุกคนธันวาเก่งขึ้นแล้ว
ใช่ พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ตอนนี้นะคะพี่เกลลี่เปิดประตู ค่อยๆเปิดนะเราควรระวังด้วย
ระวังมันดักหน้าประตูนะทุกคน
ซึ่งมันเยอะมากนะทุกคนผีหัวขาวเนี่ย
ใช่มันเยอะมาก
ไปแล้วไปแล้ว
เย
มาเราต้องมาด่าน save แล้วก็ไป
้
ธันวาผ่านแล้วโอเคเก่งมากครับตามมาเลยธันวาตามมาเลย
อุ้ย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 
รอก่อนได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้รอไม่ได้แล้ว
ใช่เพราะ เราหาไม่เจอแล้วมันหลงทางมันคือเขาวงกต
ใช่ เขาวงกตนะทุกคนเป็นห้องสีน้ำตาลโอ้ย มันเหมือนแม่เหล็กเลยแบบเอาเราไปชนอ๋อเป็นแม่เหล็กใช่ไหม
ให้ดูเข้าไป ใช่มันคือที่เลื่อนอะ
เราจะต้องหนี ถ้าเป็นแม่เกดเล่นนะน่าจะไม่ผ่านสักด่านทุกคน
ไปไปไป อึ๊บชึบ
โอ้พี่เกลเก่งโอ้ธันวาก็เก่ง ตอนนี้ธันวาไกลมากนะทุกคน
ไม่ไกลอ่ะ
นี่ไม่ไกลเอาถึงไหนแล้วครับด่านที่2 ยัง
นี่เรามาที่ save แล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเดินไปนะทุกคนอย่าใจร้อน
เกมนี้ใจร้อนไม่ได้นะคะ
ใช่
มันจะอะไรครับพี่เกล
เดี๋ยวตาย
ไม่งั้นเราจะตาย
มันจะตุยเลย
นี่เราเจอประตูแล้ว save ก่อน
โอ้ย save save save
ชึบเดินไป
อ๋อถึงด่านกระโดดว้า
แล้วมานี่ไง
ตกใจ
อันนี้คืออะไรครับ
เราไปตรงนี้ดีกว่า นี่ทุกคนมันคือหัวยักษ์
โอ้ย
หัวยักษ์หัวยักษ์
เกือบ
คือแบบน่ากลัวมากมันโผล่มาได้ตลอดเวลาทุกคน
หัวยักษ์คือใหญ่มาก ใช่ ไปเลย
พี่เกลค่ะด่านที่2 แล้วนะคะตอนนี้กำลังจะลุยด่านที่3ไป
โอ้โห
มาลุ้นกันว่าจะได้กี่ด่านนะทุกคน
ทุกคนดูดิเราเจอหัวแฝด สามแฝดเลย
แฝด 3แฝด 2นะทุกคน คือมันจะติดกันเลยนะคะหัว เฮ้ยถ้าเป็นคนจริงๆนี่อยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ
โอ้
โอ้ยตุยตุย
ย แล้วลองเปลี่ยนทิศทางไหม
ลองเปลี่ยนลองเปลี่ยน
เราไปทางนี้บ้าง
เมื่อกี้นะคะพี่เกลลี่ไปอีกทางหนึ่งนะ
เฮ้ย หัวแฝด
อุ้ย หัวแฝดแนวตั้งอะทุกคน
อ๋อมาทางนี้เอ้ย
เฮ้ยระวังนะ
เอ้ยอึ๊บอึ๊บ
สีดำๆมันเหมือนสปริงบอร์ดนะทุกคน
ที่หมุนอึ๊บ
หมุนหัวใช่ไหมล่ะ
ใช่ให้มันมาหาเรา ชึบ นี
เราเจอจุด save
่ จุด save เนี่ยทุกคนดูดิมันหมุนนะ
อ๋อโอเค
ต้องกระโดดไปนะคะ มันหมุน
ธันวาถึงไหนแล้วครับอ๋อโอเค
เฮ้ยทุกคน ห้ามเข้าไปตรงนี้นะ
อุ้ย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 หัวมีตัวเอ้ยไม่ใช่มีตัวหัวมีแขนกับขาแต่ไม่มีตัวทุกคน
เออใช่อ้า
ว้ายว้ายว้าย
ว
ไปทางนี้ก่อนนี้
มีแต่กล้าม
เดี๋ยวมีแต่กล้ามมีแต่กล้าม
ใช่มีกล้าม เอ้ย
โอ
หัว้ ทำไมหัวเป็นเงี้ย
หัวเบี้ยวหัวบูด
มีทั้งตัวเลยนะคะแล้วก็มีหัวแบบนี้ด้วย
มีแต่แขนกับขาแต่ตัวหายไปแล้วน่าเกลียดมาก
เออนั่นดิ
ไปเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ
ชึบ ชึบ
ว้ายเอ้ยเอ้ยเอ้ย อันนี้ใครอ่ะอ๋อนี่เพื่อนนี่เพื่อนอันนี้เพื่อน
เกือบตัวอันนี้เพื่อนอันนี้เหมือนมาเลย
เขาแต่งตัวเหมือนธันวามากเฮ้ยมาแล้ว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 
ทุกคนดูดิมันออกมาแล้วเราต้องรอมันออกมาก่อน
อันนี้พี่เกลลี่อยู่ด่านที่3แล้วทุกคน อุ้ย เราสามารถกระโดดข้ามไปได้แต่เราห้ามชน
ใช่ห้ามโดนหน้ามัน มาเลยมา
มา
ว้าย ด่านนี้คือเราต้องกระโดดไปเรื่อยๆนะทุกคนเนี่ยต้องกระโดดไปเรื่อยๆเพราะว่ามันมาหาเราได้ตลอดเวลา
อ๋อเพราะมันหมุนใช่ไหม
โอ้โห
ใช่
อันนี้ยากอันนี้ไม่เกตเล่นแล้วไม่ผ่าน
ไปผ่านแล้
ด่านที่3พี่เกลผ่านพี่เกลเยี่ยมมากต่อไปนะคะเราจะไปเกมที่4กันตอนนี้ทำมาถึงไหนแล้วครับ
ว
ตายอ่ะ
ด่านที่2เหรอครับ ใช่ไหมครับ
เราอยู่ด่านเมื่อกี้
อ๋อโอเค ตอนนี้พี่เกลลี่นะคะด่านที่4เรามาดูกันว่า
โอ้โห
จะผ่านด่านหรือเปล่า
โห
โอ้โหกี่ชั้นเนี่ย4แล้วก็มีหัวใหญ่ๆอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่เหมือนกระโดดสูงขึ้น เพราะว่าที่อันนี้มันอยู่สูง
ใช่สูงมาก
เราต้องสูงให้กว่าไอ้ตัวนั้น
ไป
คือเรามาสูงขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน
อันนี้มันมีเวลาไหมคะหรือว่าจะได้ตลอดเวลาเลย
ได้ตลอดเวลาเลยไม่มีเวลาเอ้ย หัวเราจะไปทางไหนอ่ะ
หัวซ่อนอยู่หัวซ่อนอยู่อันนี้อันนี้
ตรงนี้เลย เราต้องหาจุด save ให้เจอ
เฮ้ยมันออกมา กลัว
ไม่เป็นไร <laughs> ธันวากลัวนะคะทุกคน
นี่เราเจอประตูแล้ว
เราเจอประตู
เพื่อนเราจะช่วยเหลือเพื่อน
โอ้เพื่อนใส่ปีกคือสวยเลยอ่ะ
ใช่มันแบบ
เฮ้ยเจอแม่เหล็กอีกแล้วนะ
ชึบนี่เข้ามาตรงนี้เลย เราก็จะเจอกับหัวมากมายนะทุกคนอย่าไปชนมานะ
ทนไม่ได้เราตามเพื่อนเราตามเพื่อน
ไม่งั้นจะตุย
ให้เพื่อนนำทางไปก่อน
นี่ อ้าวทำไมประตูเปิดอ่ะ อ๋อเพื่อนเข้า
เพื่อนเข้ามาก่อน
ทุกคนเราเจอลาวา เนี่ยถ้าเราตกลงไปคือเราตายนะ
โอ้โห เราห้ามตกลาวาทุกคนมันจะตุย
ลาวา ใช่ อุ้ยเย่ เราก็ขึ้นมาข้างบน
โอ้ย
ว้าย
รอดอยู่โอ้เพื่อนไปแล้วโอ้บ๊ายบายเพื่อน
อ้าวเพื่อนวาย เราหลอกเพื่อนได้เหรอ ไปตรงนี้เลยขึ้นเลยนะคะทุกคน
เฮ้ยเพื่อนก็เก่งเหมือนกันนะคนนี้ตามมาแล้วอุ้ยไปแล้ว ยังเหลือเราอยู่
ชั้นบนเลย อึ๊บ
ต้องตั้งใจกระโดดนะระวังนะมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ทุกคน ใช่ มีหัวมีหัว ว้ายมีหัวด้วย
โอเคผ่านด่านที่4ต่อไปด่านที่5ค่ะ
ไปต่อค่ะทุกคนเรามาด่านล่องหนแล้วว่า เราลองไปตามลูกศรไหม
ตามลูกศร
เฮ้ย
อุ้ยมีปีกด้วยเมื่อกี้
ลูกศรอยู่ข้างใน
อันนี้นะคะเป็นด่านล่องหนเราจะมองไม่เห็นใช่ไหมมันจะเป็นกระจกนะทุกคนเราต้องเดาที่ทางเองนะว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
ใช่ อ้าวอ้าว มันมาเป็นคู่เลย
โอ้มันมาเป็นคู่
อันนี้เป็นหัวผู้หญิง
มีผมด้วยนะคะด่านนี้อันที่4หรือเปล่า
ใช่ด่านที่ 5 6แล้ว
อ๋อ 4 อันที่ 5โอเคทุกคนมีผมด้วยใส่ที่คาดผมด้วยทุกคนสวยเลยอันเนี้ยแต่ว่าทาปากสีชมพูเลอะๆหน่อยโอ้ยพี่เกล
โอ๊ยโอ๊ย มันเร็วกว่าหัวเมื่อกี้มากอ่ะ
โอ้มันเร็วกว่าทุกคน
ใช่
ไปแล้วไปแล้ว
ลองไปทาง นี้บ้าง ฮึบ
ที่หมายมาสองนะคะ
ฮึบ
มาค่ะทุกคนตอนนี้ถึงไหนแล้วพี่เกล
ไป ตอนนี้ถึงด่านที่น่าจะด่านที่6หรือเปล่า อ้าวทำไมวนเรากลับที่เดิมอ่ะ
นั่นสิเราต้องหาทางใหม่มันเป็นเขาวงกต
ฮึบ อ๋อไปทางนี้
ไปไปไป
ไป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 
ที่ใหม่มาแล้ว
ตอนนี้ทำว่าออกด่านที่2หรือยังครับ
เอ้ยเราออกมาตรงนี้อ้าวเราออกที่เดิม
เอาตอนนี้นะคะเกลลี่กำลังแบบมึนงงอยู่นะว่าจะไปทางไหนด้วย
เราหลง ว้ายเราหลงอ่ะทุกคนเอ้ยดูหัวเรา
เราหลง เอาใหม่เอาใหม่ เราไปทางใหม่ไหมเราไปทางใหม่
ไม่เป็นไร ตั้งสติ
หรือว่ามันต้องไปทางลูกศรหรือเปล่า เมื่อกี้
ฮึบไป
อันนี้คือแบบเพื่อนเพื่อนตุยกันหมดแล้วนะทุกคน
ก่อน
โอ้ธันวาไปไหนครับ
ไปเล่น
โอ้โอเคธันวาขอพ่ายแพ้
อ้าวเพื่อนก็มา โอ
โอ้ไม่ผ่านนะคะทุกคน
้ โอ้ยากมาก
อันนี้ยากนะเป็นหนังกระจก
มันไปทางนี้ไม่ได้อ่ะ
มันเป็นลูกศรหลอกลวงเราหรือเปล่า
เสียงเท้าคือ
เว้ยระวัง
เลิศมากเอ้ยว่าไปทางนี้ไหม
ลองดู ตอนนี้เงียบ
ทุกคนเราต้องไปบันไดตรงนั้นอะ
อ๋อแต่มันเป็นกระจกล่องหนไงเราไม่สามารถ
ใช่เรามองไม่เห็น
รู้ได้ว่าเราจะไปทางไหน
เอ้ยเรามาถึงด่าน save
อ๋อโอเค
เย่ มันใสหมดเลยเรามองไม่เห็นเลยทุกคน
ใช่จะมองเห็นแบบลางๆนะทุกคน
เอ้ย สามหัวจะรอดไหมเนี่ย
วิ่ง
สามหัวสามหัวโอ้
เฮ้ย อันนี้ก็ไม่ผ่านทุกคน
สามหัวคือมันลุมเราเลยอะ
เดี๋ยวเราจะให้พี่เกลลี่ลองอีกรอบหนึ่งนะคะถ้าไม่ผ่านก็คือน่าเราต้องไปฝึกเล่นก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาถ่ายให้น้องๆดูใหม่ อุ้ยสามหัวมาอีกแล้วเว้ย
โอ้ย
อันนี้คือเสียวอ่ะเฮ้ย เพื่อน
เกล
รอด้วยสิเพื่อน
เฮ้ยทำไมมันไปไม่ได้
เออนั่นสิ
ไปทางนี้ไปทางนี้
มันเป็นกลลวงไงอุ้ยธันวาก็ถึงด่านพี่เกลธันวาเก่งอ่ะ
โอ้ยว่าเก่งมาก
เมื่อกี้เขาหลบไปใช้สมาธิมาทุกคน
เราผ่านแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ นี่เราถึงบันไดแล้ว
โอเค ตอนนี้พี่เกลลี่ว่าผ่านแล้วนะทุกคนเอานี่ขึ้นบันไดไปแล้ว
เย้
เกวตุย
แล้วมันมีเหรียญแดงๆด้วยนะ
ทุกคน ลองไหม
ไม่เอา
ชึบ ว้าว
ก็บอกแล้วว่ามันเป็นกับดัก
อ๋อกับดักธันวาบอกว่าเป็นกับดักอะทุกคนนี่
โอ้ มันกับดัก
ธันวาบอกโอ้โหมันเป็นกับดักนะแม
มี่ 3 ตัวเนี่ย
อุ้ยจริงเหรอ
ทุกคนเราเจอลาวา
อ่ะ
อันนี้มันแตกไหมเฮ้ย
อ๋อเป็นกับดักเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเว้ย
โอ้มันแตกนี่ ว้าย ว้าวได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยหัวมันต้อนรับเรา
โอ้ใช่
ดู
เราจะผ่านไหม
อุ้ยไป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 
ตอนนี้นะคะเกลลี่อยู่ด่านอะไรคะเกลลี่อยู่ตรงเหล็กสีส้มๆทุกคนซึ่งผ่านยากเหมือนกันตอนนี้ธันวาถึง
ใช่
ด่านพี่เกลเหมือนกันแต่ยังไม่ถึงตัวพี่เกลนะคะเรากำลังฝึกอยู่ ธันวาตามมาธันวาเล่นโอ้โห
ต้องรอมันไหลมา
อันนี้หัวตกลงมาพี่เกล
มันล่อเรา
เอามันล่อเรา
นี่เราต้อง
ถ้าหัวขึ้นปุ๊บเราต้องแบบรีบวิ่ง
ฮึบกระโดดไปเลยนี่เรามาถึงจุด save
มีตังค์ด้วยว้า
ทุกคนต้องดูเงาด้วย
นิดเดียว นิดเดียว ดูเงาเหรอครับ
นี่เราต้องมาทางนี้
เราต้องเหมือนเริ่มใหม่นะทุกคนก็ไกลเหมือนกันระยะทางที่เราต้องเดินไปหาเหรียญ
ผ่านแล้
เย้
ว
ตอนนี้นะคะเกลลี่ผ่านแล้วนะคะด่านที่5ต่อไปกำลังจะไปด่านที่6นะคะทุกคน
ใช่อุ้ยเป็นมืดทุกคน
อุ้ยด่านที่6
มืดมาก
อันนี้รวมปิดไฟแล้วเราก็ถือไฟฉายไปนะคะ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ตด
อุ้ยทุกคน ดูตามันดิ
ตามมันน่ากลัวมาก
นี่เราเจอลูกศรนะคะ
เราจะต้องไปตามลูกศรนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะหลง
หาลูกศรให้เจอใช่
ดู
ว้าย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 
หัวตามมาหัวมันจะไวขึ้นนะพี่เกลพี่เกลต้องระวังนะ
ไปทางนี้ไปทางนี้
ใช่หมองไวขึ้น
อุ้ยติด
จุด save จุด
อุ้ย save นี่เราเจอลูกบอลนะทุกคนลูกบอลโดนได้แต่หัวห้ามโดนเลย
save โอเค
อ้าวหัวหายไปไหนหมดโอ๊ย
เออ
เอ้าเราติด
เราหนี
เอ้ยเราไปยังไงมันติด
ได้ไหม <laughs> มันติด เอาไงดีเอาไงดีพี่เกล
กระโดดโอ้เราต้องยอมตายจริงเพราะเราไปไม่ได้
โอ้ยต้องยอมใช่ โหเข้ามาแบบอัดแน่นเรามาก
ใช่ นี่ไปทางไหนไปทางไหน อ๋อเราเอาลูกบอลดันมาได้หรือเปล่าเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แต่ดีนะท่อนไม้อันเนี้ยมันสามารถแบบว่า โอ้ย กับดักเราได้ทุกค้นโอเคค่ะเดี๋ยวเราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะพี่เกลเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาฝึกเล่นให้เยอะกว่านี้โอเคไหมฮะตอนนี้จบที่ด่านที่6นะคะทุกคนด่านที่6 ไม่ผ่านนะโอเคค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เกลลี่ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
โอ โอเค ใช่แล้ว บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
ย